สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดที่สาจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะมีเป็นเห็ดที่เป็นพิษนะคะ เก็บไม่ได้ อันนี้กินแต่บางคนเขาก็ว่ากินได้ก็อยากกินนะคะ มันสะสม แล้วก็สาจะให้เพื่อนๆดูดูไปจนถึงท้ายคลิปก็จะมีจากมีพิษน้อยจนถึงท้ายสุดก็จะเป็น มีพิษเยอะมากที่สุดเลยค่ะ นี่ดอกตูมเขาแล้วดอกบานเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็มีหน้าตาแบบนี้ค่ะก็ให้เพื่อนๆดูแบบชัดๆว่าเป็นยังไงเนาะแล้วจะได้เห็นจะได้ไม่เก็บผิดนะคะ เพราะว่าอยู่ทางนี้เขาจะมีเห็ดเยอะช่วงนี้มันกำลังขึ้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ทางยุโรปมันไม่ใช่เหมือนเมืองไทยนะคะ ก็รักและห่วงใยเพื่อนๆเวลาไปเก็บเห็ด อันนี้ขาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมที่สาก็ถ่ายให้ดู ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงที่จะเป็นขาของเขานะคะ เดี๋ยวสาจะเขียน ลงด้วยว่าอันนี้ชื่อเห็ดอะไรเนาะ มันก็มีอยู่ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จุดนี้ขาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่า ขาเขาเป็นแบบนี้เนาะ สาให้ดูแล้วก็จะมีอีก หลายอย่างเนาะ ที่จะให้ดู มีเห็ดที่เป็นพิษเยอะนะคะ ที่สวีเดนสาก็ไปเจอมาอันนี้ที่เป็นพิษเนาะสาก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆแล้วอันนี้ดอกตูมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะที่มันขึ้นมาที่เป็นตุมๆเนาะเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็ดูไปแล้วก็จะมีแบบที่เวลามันบานแล้วเขาจะเป็นออกหน้าตาเขาเป็นยังไงเนาะ ให้เพื่อนๆดูก็ อย่าไปเก็บผิดเพราะบ้านเรา ที่เมืองไทยก็มีเยอะนะคะ เห็ดมันก็อาจจะกินได้เหมือนที่เขากินได้กินได้แต่ ถ้าเราดู ต่างประเทศเนี่ยมันจะกินไม่ได้เนี่ยเวลามันบานแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะคะว่ามันจะมีสีแดงแล้วก็จะมีเป็นเม็ดสีขาวๆข้างบนนะคะ อันนี้ก็มีพิษ เหมือนกันนะคะมีพิษเยอะอยู่นะคะมันก็ไปทำลาย ตับของเราเนาะ แล้วต่อไปมันก็เป็นจะเป็นเหมือนกันนะคะอันนี้ อ่า ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นดอกสีส้มๆแบบนี้นะคะมันเหมือนเห็ดบ้านเราที่เขากินเลยแต่อันนี้มันก็เป็นสีแดงเหมือนเมื่อกี้นะคะเพราะว่าสีแดงถ้ามันโดนฝนเยอะๆฝนตกหนักแล้วก็ตรงเม็ดสีแดงเขาจะหายอย่าคิดว่าอันนี้มันเป็นสีส้มๆมันจะเป็นเหมือนเห็ดที่บ้านเราที่ว่าสีส้มๆออกแบบนี้กินได้ที่เมืองไทยนะคะ แต่อันนี้กินไม่ได้ว่ามันตุ่มแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็นี่ ดอกบานเขานะคะ เพราะว่าฝนมันตกไงที่สาถ่ายเนาะฝนตกเยอะ แล้วก็ที่สีขาวๆเขาข้างบนเขาหายไปหมดแล้ว มันมีแต่สีแดงๆแบบนี้เนาะ ก็อย่าไปเก็บนะคะ อันนี้กินไม่ได้เนาะ ก็ ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไง แล้วทีนี้ก็ถึงท้ายท้ายสุดเป็นมีพิษแรงสุดๆเลย อันนี้เขา เขาไม่กินเลยนะคะ อันนี้ไปโรงพยาบาลไม่ทันเลยแหละ ถ้ากินอันนี้นะคะ สีขาวแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆดูอย่าเก็บ อย่ากินเลยนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ ว่ามาฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะคะ ว่าเห็ดอันนี้เป็นพิษยังไงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ